เป็นอส.ของอำเภอยะหาครับหน้าที่ของผมก็คือตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจค้นคนผ่านไปผ่านมา ตรวจค้นยาเสพติดอาวุธและวัตถุระเบิดครับผมเคยโดนระเบิดมาประมาณปี 47 ตอนนั้นกำลังตั้งจุดตรวจแล้วก็มี ไอ้โจรผู้ร้ายมาฝังระเบิดอยู่ที่จุดตรวจแล้วก็ตุ้มเลยครับ พอตุ้มปุ๊บอยู่ประมาณ5 นาทีครับผมสลบครับตื่นออกมาก็จับที่ขาที่แขนแล้วก็หลังก็หนักมากครับก็ มีแต่เนื้อเห็นกระดูกเลยครับแผลมันเยอะมาก เลือดก็ ออกมากแพทย์มาดูทำยังไงผมว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้เจ็บเลือด สดๆทุกวันทุกวันต้องเอาผ้าขนหนูมาถู เราทนไม่ไหวตรงนั้นครับเนื้อมันหายประมาณครึ่งกิโลได้ครับ ก็ใช้ยาสลบทุกวันทุกวันถึง2 เดือนนอนที่บ้านก็ไม่ได้เขาตามอยู่ครับจะฆ่าอยู่ครับเขาว่าเรานี่ เข้าข้างตำรวจทหาร ไปร่วมมือให้กับเจ้าหน้าที่ครับพ่อแม่ก็ไม่ให้เป็นครับ พอหายแล้วก็ให้ลาออกผมก็ไม่สนใจครับ ผมอยู่ในหน้าที่นี้ผมรักหน้าที่นี้ตั้งแต่เล็กๆครับพอตกลงก็ตัดสินใจก็อยู่ตรงนี้ตลอดครับส่วนมากเขาจะถามว่าทำไมไม่กลัวตายผมว่าผมไม่กลัวตายผมเกิดในประเทศชาติผมก็อยากทำงานให้ประเทศชาติมีความ สงบสุขครับ
หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม